ธรณีกะหากย่อแผ่นดินลม เป็นผง บ่อนใดมันเป็นผง พวกหมู่คนสิตายเกลี้ยง สาธุเด้อ ข้าขอย่อมือน้อม ขอพรซอยคนฟัง ไผผู้มาฟังลำให้อยู่ดีหายฮ้อน องค์พระศรี อุ้ย ไปไกลได้บาดเนี่ย องค์พระศรีผู้เปิ้นมามูลคอน ลูกวันทาเขาขอความ ความโพสีงาโน แล้วพาเขาสู่นิพพาน โอ้ยเด้อโน โอ้ยละนา พี่น้องเอ๋ย เปิ้นว่า ยุคสมัยซุมื้อนี้เปิ้นว่าสมัยบ้านขอนเมืองฮอม ซ่อมซ่อมไปเกษียณเด้อท่าน คำโบราณเพิ่นบอกว่าสมัยซุมื้อนี้เพิ่นว่าสมัยใหม่ลื่นว่า ปลาดื่นน้อยเด็กน้อยดื่นผู้ใหญ่ สมัยใหม่ไผพัฒนา สมัยใหม่แก่กว่าหลัว จั่วเณรแก่กว่าพระ มันหย่อนมันขอนมันฮอม ปาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ไหลมาเทมา นะมาโมมา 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 ให้ไม่ให้ ได้ไม่ได้ ก็ขอให้เจริญ เป็นพุทธมหามงคล เป็นพุทธมหามงคล แด่พี่น้องผู้ที่มาร่วมงาน ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ลูกลูกหลานหลานที่มาทำการแสดงวันนี้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ให้มีเงินมีทองร่ำร่ำรวยรวย ขอให้รวยเป็นของพี่ของน้องทุกคน เมื่อนี้ก็ขอให้หมอแคนเจริญเป็นพุทธมหามงคล สิ่งใดที่เป็นมงคลเป็นพุทธมหาบารมีก็ขอให้บังเกิด เกิดแก่ลูกแก่หลาน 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 วันนี้ขอพุทธานุญาต สัมมาเทวะ ลูกขอคารวะพุทธมหามงคล ปาด หมอลำเดชาน้อย ลำเว้าไทยว่าเสยว่านี่แหม คือคักเลย <laughs> โอ้ย โมโหละ ว่าคักบัวพ่อ วันนี้ยังไงก็ขออนุญาต ให้ลูกๆหลานๆ ให้ม่วนซื่นโฮเซล ให้เต็มที่เนาะ โอ้ย ให้หายใจฮอดท้องแน่จักบาทแน่ แม่น มันขอ